ติดตม.ยื่นวีซ่าท่องเที่ยวมีโอกาสผ่านไหมคะ ติดตม.ถ้ายื่นวีซ่าเนี่ยโอกาสการผ่านเนี่ย ถ้าไม่ติดตม.นะคะ โดยทั่วไปเนี่ยวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นวีซ่าที่ไม่ได้ผ่านสูงนะคะ มันเป็นวีซ่าที่แบบ 50-50%เลย โอกาสการผ่านอ่ะมันจะดูที่เงินในบัญชีของตัวน้องผู้ยื่นนะคะ ว่าน้องเนี่ยมีเงินในบัญชีเนี่ยค้างอยู่เท่าไหร่ เช่นเขาต้องการเงินสัก100,000 บาท ที่มันจะต้องค้างบัญชีมาแล้ว 6 เดือนนะคะ 6 เดือน ถ้าน้องไม่มีน้องไม่ควรที่จะยื่นนะคะ เพราะสถานทูตจะดู statement ย้อนหลังที่ 6 เดือน อย่างเช่นเดือนสิงหา น้องควรที่จะมีเงินนอนบัญชีค้างเติ่งมาเลยนะคะตั้งแต่กุมภากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ย กุมภานะคะ ต้องมีมาแล้วนะอย่างต่ำๆเนี่ย7-8 หมื่นคือนอนในบัญชีนะนอนในบัญชีมา และอีกเดือนละประมาณ 20,000 เงินเดือนเข้าทุกวันที่ 30 ต้องเข้าอีกนะ นอนค้างเติ่งมาอย่างเดียวก็ไม่ได้ ต้องมีเงินเข้าอีกนะคะ ว่าเรารายได้ต่อเดือนนะเรามาจากตรงไหนนะคะ อย่างเช่นใครค้าขายก็ต้องมีเงินหมุนเวียนในบัญชี ส่วนใครที่รับเป็นเงินเดือน ก็เดือนละ 20,000 ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกว่า statement ที่มันดูจะน่าเชื่อถือ แล้วก็ต้องมีพวกใบรับรองเงินเดือนนะคะ หรือการอธิบายที่มาของรายได้นะคะ มันจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ในการยื่นตัววีซ่าท่องเที่ยว ถ้าเกิดว่ามีเอกสารโอเค ก็มีโอกาสที่จะผ่านนะคะโอกาสการผ่านนั้นอยู่ที่ 50%นะคะสำหรับคนที่มีเอกสารครบ แต่ถ้าวันนี้คุณไม่มีเอกสารไม่ต้องยื่นเลยนะคะ ไปทำให้มันมีเอกสารก่อน เพราะว่ามันเป็นวีซ่าที่จะถูกปฏิเสธง่ายมาก ฟังดีๆนะทำไมนะคะอีตัววีซ่า เกาหลีท่องเที่ยวเนี่ยถึงจะถูกปฏิเสธง่ายมากนะคะ เพราะโดยสถิติแล้วเนี่ยคนไทยนะคะที่จะไปอยู่เกาหลีเนี่ยมาดามจะบอกว่าอันนี้เราก็ไม่ มันเป็นสถิติเนาะคนไทยเนี่ยเข้าไปทำงานแบบผิดกฎหมายเนี่ยเยอะนะคะ เป็นประเทศแรก ๆ เลยมั้งถ้าสำหรับต่างชาติที่อยู่ในประเทศเกาหลีนะคะ ดังนั้นเขาจึงต้องดูก่อนว่าสิ่งที่คุณไปเนี่ยคุณจะไม่ไปโดดวีซ่าบ้านเขา คุณจะต้องมีงานมีเงินที่มั่นคงมากพอนะคะ มันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมพาสปอร์ตไทยจึงถูกเช็คเยอะ แม้ว่าคุณลง KETA ผ่านหรือยื่นวีซ่าผ่านนะคะ เพราะอันนี้แหละค่ะที่มันเป็นที่มาเนาะดังนั้นไปทำให้ตัวเองมีเอกสารก่อนแล้วค่อยยื่นนะคะ